แปด เป็นที่พึ่งทางใจในยามทุกข์ เมื่อเผชิญปัญหา การสวดมนต์ช่วยให้จิตใจเข้มแข็งขึ้น ทำให้รู้สึกอุ่นใจและมีพลังเผชิญปัญหา บทสวดมนต์ที่นิยมและอานิสงส์ บทพุทธคุณ ธรรมคุณ สังฆคุณ ระลึกถึงพระรัตนตรัย บทพาหุง ช่วยป้องกันภัยอันตราย บทโพชฌังคปริตร ส่งเสริมสุขภาพ บทเมตตาใหญ่ กรณียเมตตาสูตร แผ่เมตตาให้แก่ตนเองและสรรพสัตว์ พระปริตรเจ็ดตำนาน สิบสองตำนาน ป้องกันอันตรายและเสริมบารมี การเจริญพระพุทธมนต์มีประโยชน์ทั้งทางกาย จิตใจ และจิตวิญญาณ ช่วยเสริมสร้างความสงบ ปกป้องคุ้มครอง เสริมบารมี และช่วยให้ชีวิตเป็นสุข การสวดมนต์อย่างสม่ำเสมอ เป็นหนทางหนึ่งที่ช่วยให้เกิดความเจริญในชีวิตและจิตใจ